พาไปติดตามสถานการณ์ดินโคลนถล่มที่บ้านปางอุ๋งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย ขณะที่เจ้าหน้าที่ค่ะเร่งหาผู้สูญหายอีก 2 ราย รายละเอียดค่ะติดตามได้จากคุณประสิตาช่วยประดิษฐ์ค่ะ รายงานสดจากบ้านปางอุ๋งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับรายงานได้เลย
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็มีฝนตกลงมาโปรยปลายตลอดทั้งวันเลยค่ะรวมถึงตอนนี้ด้วยนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งหาผู้สูญหายอีก2รายค่ะขณะเดียวกันนะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะคะพร้อมกับพูดคุยให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยด้วยค่ะ พร้อมด้วยนายทศพลเผื่อนอุดมผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยเหตุดินโคลนถล่มบ้านปางอุ๋งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่โดยได้มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ปัจจุบันและได้เยี่ยมชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ศึกซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารของโรงเรียนปางอุ๋งซึ่งมีประชาชนพักอาศัยอยู่จำนวน137คนค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงโดยศูนย์แห่งนี้ค่ะนายอำเภอแม่แจ่มได้บูรณาการสรรพกำลังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และภาคีเครือข่ายอาสาสมัครทุกภาคส่วนร่วมดูแลช่วยเหลือประชาชนโดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ศึกรับผิดชอบการบริหารจัดการศูนย์พักพิงชั่วคราวโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเผยนะคะกับผู้ประสบภัยว่าอยากให้พักที่นี่จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเพราะช่วงนี้ค่ะยังมีฝนตกหนักในพื้นที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นได้อีกค่ะ จากนั้นค่ะทางคณะของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ลงพื้นที่หมู่ที่18บ้านปางอุ๋งใหม่เพื่อติดตามความเสียหายและเยี่ยมประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากดินโคลนถล่มบ้านเสียหายทั้งหลังกว่า30หลังคาเรือนรวมทั้งพูดคุยให้กำลังใจและมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตที่เกิดจากดินโคลนถล่มซึ่งปัจจุบันค่ะทางกรมการปกครองนะคะก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่อส.
จาก 19 จังหวัดทั่วประเทศจำนวน 500 คน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบในพื้นที่ 200 คน ลงพื้นที่ร่วมฟื้นฟูภายในหมู่บ้าน ร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะ ทั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มูลนิธิอาสาต่างๆ รวมทั้งชาวบ้านในหมู่บ้านด้วย โดยเบื้องต้นค่ะจะต้องเร่งสำรวจสิ่งของที่ใช้ได้ก่อน จากนั้นนะคะจะรีบนำซากปรักหักพังออกให้เร็วที่สุดเพื่อเคลียร์พื้นที่ และจะเร่งฟื้นฟูต่อไป รวมทั้งหาพื้นที่สร้างบ้านใหม่ให้กับผู้ประสบภัยด้วยค่ะ เราไปรับฟังเสียงของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกันค่ะ
การปรับพื้นที่นะคะให้มีความมั่นคงแข็งแรงก่อนนะคะในพื้นที่ที่เป็นอาจจะเป็นแนวรับน้ำนะคะหรือว่าพื้นที่ที่มีความเสี่ยงว่าจะมีการ ดินโคลนถล่มอีกนะคะมีการสไลด์ของดินอีกเพื่อแล้วก็ทำให้มีความแข็งแรงขึ้นหลังจากนั้นก็จะได้ดูว่าพื้นที่ไหนที่จะสามารถที่จะตั้งที่พักให้กับผู้ที่บ้านเสียหายได้ต่อไปค่ะใช่ค่ะอาจจะไม่ใช่ตรงนี้เพราะว่าทางหลายๆบ้านหลายๆครอบครัวก็บอกว่าเขา ยินดีที่จะออกนอกพื้นที่นะคะแต่ว่าก็ไม่ให้ไกลจากญาติๆเขาหรือว่าที่ที่เขาอาจจะต้องไปทำนาทำสวนทำไร่แต่ก็ต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยไม่เกิดเหตุซ้ำแบบนี้ค่ะ
จากนั้นนะคะคณะค่ะได้ลงพื้นที่ไปยังหมู่ที่ 1 บ้านปางอุ๋งค่ะ ซึ่งก็อยู่ติดกับหมู่ที่ 18 แห่งนี้นะคะ โดยมีทีมเจ้าหน้าที่จากหลากหลายภาคส่วนค่ะ ทั้งเคนายยูซ่าไทยแลนด์มูลนิธิกระจกเงา นปค 32 หน่วยบัญชาการกองทัพไทย มูลนิธิต่างๆค่ะกำลังเร่งค้นหาผู้สูญหายอีก 2 ราย จากเหตุดินโคลนถล่มบ้านปางอุ๋งโดยได้ใช้สุนัขเคนายช่วยค้นหาซึ่งทางด้านนายสุทธิเกียรติโสภนิกหัวหน้าชุดสุนัขค้นหาเคนายเปิดเผยถึงภารกิจวันนี้นะคะว่าได้มีการแบ่งทีมออกเป็น 2 ชุดค้นหา แบ่งไปตามพื้นที่ที่คาดว่าจะเจอผู้สูญหาย เบื้องต้นค่ะก็จะมีการใช้รถแบ็คโฮขุดเปิดหน้าดิน เพื่อให้สุนัขเคนายดมกลิ่นได้ง่ายขึ้น เพราะจุดที่คาดว่าจะเจอผู้สูญหายเนี่ยอยู่ลึกลงไปใต้ซากปรักหักพัง ขณะเดียวกันค่ะก็ได้มีการขยายพื้นที่ค้นหาไปตามลำน้ำที่คาดว่าจะเจอผู้สูญหายเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของหัวหน้าชุดสุนัขค้นหาเคนายกันค่ะ
ตั้งสมมติฐานเพิ่มเติม นะครับขยายพื้นที่การค้นหาเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการเรียกว่า double check หรือ triple check นะฮะเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ให้ละเอียดเพิ่มมากขึ้นในจุดที่ต้องสงสัย นี่คือภารกิจการค้นหาในวันนี้ ต้องยอมรับว่าถ้าเผื่อบริเวณที่จุดที่พบเนี่ยนะฮะคือมนุษย์เราไม่สามารถที่จะตรวจพบได้นะครับเพราะว่า ผู้ประสบภัยนั้นนะเป้าเนี่ยอยู่ลึก ใต้ซากปรักหักพัง หลายเมตรอะนะมันไม่มีทางที่มนุษย์ที่จะเดินผ่านเดินมาทั้งที่ มนุษย์เราได้เดินผ่านทีมค้นหาก็ทำมาแล้วเยอะ ถ้าเราไม่มีเคนายผมว่าไม่มีทาง อีกนานนะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับอุปสรรคของวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเพราะสายฝนค่ะ ที่ตกลงมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ แต่โชคดีค่ะที่ไม่หนักมากนะคะทำให้ทีมค้นหาผู้สูญหายเนี่ยเกิดอุปสรรคเล็กน้อยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ทางด้านของนายอำเภอแม่แจ่มค่ะ ก็ได้มีการสั่งหยุดปฏิบัติภารกิจค้นหาชั่วคราวนะคะ เพราะว่า ช่วงที่เกิดฝนตกหนักบางช่วงค่ะ เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ น้ำในลำน้ำค่ะ เกิดเป็นสีขุ่นนะคะ ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับทีมลงไปค้นหาได้นะคะ และคุณผู้ชมนะคะก็จะเห็นว่าด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนค่ะ ก็กำลังเร่งเคลียร์พื้นที่อยู่นะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากบ้านปางอุ๋งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณประสิตาช่วยประดิษฐ์ค่ะรายงานสดจากบ้านปางอุ๋งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองคุณผู้ชมก็
ครับ
เป็นกำลังใจให้ทั้งทีมข่าวของเราเจ้าหน้าที่
อืม ใช่
ที่วิทยาลัยการอาชีพป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดนิทรรศการการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยประจำปี 2568 สนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีต่อยอดการศึกษาพัฒนาทักษะนักเรียนให้สามารถพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้และเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การถอดบทเรียนติดตามและสรุปผลการดำเนินงานของสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้บริหารและครูเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้สนับสนุนโครงการ
โดยเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนครับได้จัดทำโครงการดังกล่าวเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาเด็กนักเรียนพูดอ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้นะครับโดยนำคู่มือเทคนิค Scaffolding ของสภากาชาดไทยในการสอนเสริมให้กับนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านการเขียนและพัฒนาทักษะนักเรียนที่เพิ่มเติมจากห้องเรียนให้สามารถพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้ครับ
ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะได้มีการกล่าวว่าการจัดนิทรรศการในวันนี้เป็นส่วนสำคัญต่อการพัฒนานักเรียนในพื้นที่จังหวัดลำพูนและเป็นการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานทางการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมสนับสนุนแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนพูดอ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ในพื้นที่จังหวัดลำพูนให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ต่อกันที่จังหวัดน่านค่ะทางจังหวัดน่านค่ะจัดการแข่งขันมวยไทยสืบสานมวยไทยจากรากหญ้าสู่สากลรอบ 8 คนสุดท้ายโซนภาคเหนือ ที่สนามมวยชั่วคราว ห้างนราไฮเปอร์มาร์ทอำเภอเมืองจังหวัดน่าน นายนิวัฒน์งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันมวยไทย สืบสานมวยไทยจากรากหญ้าสู่สากล ออเทนติกมวยไทยประจำปี 2568 รอบ 8 คนสุดท้ายโซนภาคเหนือ เพื่อคัดเลือกนักมวยเข้าสู่รอบรองชนะเลิศระดับภาค โดยมีประชาชนจำนวนมาก เข้าร่วมงานและร่วมชมการแข่งขันกันอย่างคึกคัก
รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกล่าวว่ามวยไทยถือเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์และมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย ซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงเป็นเวทีให้นักมวยรุ่นใหม่ได้พัฒนาฝีมือ แต่ยังช่วยยกระดับมวยไทยสู่มาตรฐานสากล เสริมสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย เชื่อมโยงกับการพัฒนาการกีฬาการท่องเที่ยว และการสร้างรายได้ในท้องถิ่นด้วยครับ ต้องเตรียมรับพายุเหมือนกันนะครับ โดยภาคเหนือเตรียมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากจากอิทธิพลของพายุหนองฟ้านะครับ เตือนประชาชนเฝ้าระวังน้ำท่วม ขณะที่เขตตัวเมืองเชียงใหม่สถานการณ์ยังอยู่ในภาวะปกติครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือครับออกประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ระหว่างวันที่ 31 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2568 เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนลงจากพายุดีเปรสชันหนองฟ้า ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นทำให้หลายจังหวัดในภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์
ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ และไม่มีรายงานผลกระทบจากน้ำท่วมรุนแรง ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำปิงค่ะเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ จุดวัดระดับน้ำ P1 เชิงสะพานนวรัตน์อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ ระดับน้ำ 1 เมตร 97 เซนติเมตร ปริมาณน้ำค่ะ 166.80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และที่สถานี P67 ค่ะบ้านแม่แต่ ระดับน้ำ 1 เมตร 22 เซนติเมตร และปริมาณน้ำ 160.25 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ยังคงต่ำกว่าระดับวิกฤต ส่วนประตูระบายน้ำที่ป่าแดดค่ะทางชลประทานเชียงใหม่ได้เปิดประตูระบายน้ำทั้ง 6 บาน เพื่อพร่องน้ำ อย่างไรก็ตามค่ะจังหวัดเชียงใหม่ยังคงต้องเฝ้าระวังและบริหารจัดการน้ำอย่างใกล้ชิด เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชน และพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของเมืองเชียงใหม่สำหรับพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากค่ะอาทิกาดก้อม ถนนศรีปิงเมือง ถนนช้างคลาน และถนนประชาสัมพันธ์ขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับผลกระทบค่ะ
ครับฝนก็ยังคงโปรยปลายลงมาช่วงบ่ายๆนะครับในเมืองนี่ฝนก็เริ่มตกแล้วก็ทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตกปรอยๆแบบนี้
ค่ะ ใช่